ไป
พร้อมยัง
เริ่มยังพร้อมแล้ว
ได้ดู อี พี ที่แล้วยัง
ก็ได้ดูแล้วนิดนึง
ยังตามไม่เสร็จ
เหรอ
พร้อมหรือยังคะสำหรับภารกิจวันนี้
มาเลยจ้ะพร้อมมากแบบพร้อมตอบเวอร์
โอเค โอเค เห็นหน้าตาแล้วเป็นไงรู้รู้สึกเป็นไงบรรยายถึงหน้าตาก่อน
เท่าที่ดูลักษณะทางกายภาพแล้วนั้น <laughs> คุ้นคุ้นคุ้นอันนี้มาก
คุณนี้ว่าคิดว่าน่าจะเป็นร้านประจำ
คุ้นอันนี้มาก แน่แน่นอน
โอเค
เดี๋ยวขอขอเหมือนแบบเขา sensory อ่ะแบบต้องดู
ได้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 โอเคโอเค
ดมกลิ่น ชิมเลยดีกว่ามือสั่นนะยกอร่อยอ่ะ
อืม
อืมสองอันนี้เหมือนกันแต่อันอันนี้จะเค็มกว่านิดนึงหรือว่าหนูผิดวะหรือว่าอันนี้ไม่ใช่ร้านประจำอืมอร่อยอร่อยเหมือนกันหมดแต่ว่า body body
อ่า
มันยังไม่เข้มข้นเท่าอันนี้
อ่า
ยากอ่ะนึกว่าจะชนะอีกแล้วสงสัยได้ทำโทษแล้วหนูว่าหนูผิดแน่เลยมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็คืออร่อยแหละไม่มีคำไหนเลยอะนอกจากอร่อย
ขอแบบรายละเอียดกว่านี้ได้ไหมแบบว่า A ต่างกับ B ยังไง B ต่างกับ C ยังไง
อันเนี้ยมันไม่ได้ข้นมากถ้าเป็นรสชาติอะโอเคอร่อย B B ตอนแรกคิดว่าคิดว่าเนี่ยคุ้นแต่ว่าพอชิมดูแล้วทำไมมันดูไม่คุ้นแล้วถ้าเป็นโซน M นะคือยังไม่เคยลองเลยถ้าสมมุติเป็น M นะ
อืม
เหมือนอันนี้จะเป็นร้านประจำหรือเปล่าเขินน่ะถ้าผิดอ่ะ
ไม่เป็นไร
ถามก่อนได้ไหมลง
ป้าป้าไม่โกรธหรอก
บทลงโทษเป็นอะไร
ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวรอ choice ก่อนสิ
ยังเหรอ
<laughs> โอเคพร้อมไหมคะสำหรับ choice
มาเลยจ้ะ
พร้อมนะตั้งใจฟังดีๆนะ
คือแบบตอนนี้แบบ blank blank เลยแบบไม่มีอะไรแบบ zero เวอร์
โอเคเดี๋ยวฟัง choice ก่อนละกัน choice ก็คือ A ร้านขนมจีนประโดก B ร้านสายเสมอขนมจีนสีภาค C ขนมจีนศศิรัตน์
อันนี้เดานะคือแบบเคยกินอยู่แค่แบบร้านเดียวเองมั้งอันนี้ให้สี่ภาคอันนี้ให้ศศิรัตน์อันนี้ให้ประโดกค่ะ
อืมอืม เปลี่ยนไหมอ่ะขอเป็นแบบก่อนที่จะยืนยันคำตอบสุดท้าย
คำตอบสุดท้ายเลย
A คือร้านสายเสมอขนมจีนสี่ภาค B ขนมจีนศศิรัตน์ C ขนมจีนประโดก
ไหนลองสรุปให้ฟังดิหนูตอบถูกหรือเปล่า
ตอบถูกทุกข้อ
อุ้ย
หลอกเขาไม่ได้จริงนะ
พอแค่นี้เธอแบบคือไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะคือ
ก่อนที่จะปิดเนาะฝากปิดคลิปหน่อยก็คือโปรโมทตลาดให้หน่อย
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอฝากช่องทางการติดต่อ ติดตามตลาด RN YARD ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะคะ ไปดูคอนเทนต์ได้เลย คือตอนนี้ก็แบบ เปิดการมองเห็นบ้างแล้วก็คือไปแบบไปช่วยปั่นวิวให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า